อันนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่เชียงรายนะครับ อากาจิฮาเม ยะคู เพเปกา มาแล้ว
นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงรายนะครับ
นะครับ
การเปิดงานนะครับจะสมบูรณ์แบบไม่ได้นะครับถ้าหากขาดไฮไลท์อย่างหนึ่งครับเราจะให้ท่านประธานในพิธีได้ตำข้าวปุ๊กนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายนะครับคณะผู้บริหารจากสมาคม
เยอะเหมือนกันละ สวยมากเลยครับชุด Akha ครับ ครับ ก็พูดใจเยอะ
ยูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะผู้บริหาร
สนใจไหม เยอะเหมือนเด้
นะครับโรงเรียนศาสตร์ศึกษานะครับได้ขึ้นบนเวทีเลยนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับในการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
นะครับ ครับ
นะครับถ้า
เปิดงานแล้ว
ทุกท่าน พร้อมแล้วนะครับผมจะได้ให้สัญญาณนะครับ
ไปดูข้างหน้าครับ
3 2 1ครับ นะครับนี่เป็นการตำข้าวปุ๊กนะครับครกของแท้นะครับอุปกรณ์แท้ทุกอย่างครับ นะครับ นี่นะครับคือวิถีของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับตำข้าวปุ๊กนะครับก็คงอีกเป็นอีก หนึ่งนะครับสีสันซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานประเพณีโลชิงช้างนั่นเองครับ
ค่ะนะคะ การตำข้าวปุ๊กนี่ก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลต้อนรับเทศกาลประเพณีโลชิงช้า Akha โบสถ์เฉิงตู้นั่นเองนะคะ เป็นการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ เป็นการเปิดเหมือนเป็นการเปิดประเพณีเลยอะค่ะ
เขาเรียนสักครู่ ก็อะไรเดี๋ยว
อันนี้ก็ ข้าวปุ๊กก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นงานะคะ เป็นงาดำซึ่งเราจะไปคั่วมาให้หอม แล้วก็พอเราเอาตามข้าวที่ตำมาแล้วเนี่ย มาวางไว้ บนแคร่บนนี้นะคะ มันจะทำให้ข้าวเนี่ยมันไม่ติดมือ แล้วมันจะมีกลิ่นหอมของงา
อ๋อ
แล้วมันจะทำให้รสชาติของข้าวปุ๊กเนี่ยหอมหวานอร่อย
หอมหวานหอมมันและหวานนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันนี้เราตำเสร็จก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ
ได้เลยเหรอครับ
แล้วใช่ค่ะมันจะนิ่มๆหอมๆมันๆอร่อยมากเลยนะคะ
มัน
เหมือนเราเป็นข้าวเหนียว แต่เป็นข้าวเหนียวตำละเอียดมาจิ้มกับงาดำกิน
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่ามันอยู่วันสองวันแบบนี้มันแข็งใช่ไหมคะ เราก็สามารถทอดกินได้ค่ะ
ปิ้งได้ใช่ไหมครับ
ปิ้งได้ ปิ้งให้มันกรอบ ข้าวมันจะแตกมันจะกรอบกรอบหอมๆ
อ๋อ
แล้วข้าวข้างในมันก็จะเป็นอุ่นๆอันนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือการตำข้าวปุ๊กของพี่น้องประเพณีอาข่า
หาทานต้นตำรับได้ค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หากท่านจะคุ้นเคยก็แถวถนนคนเดินหรือว่ากาดมั่วนะครับ ก็คงจะพอมีนะครับ
ค่ะ
แต่ต้นตำรับนะครับ คงจะอยู่กับทาง
后来这地方
กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ Akha ซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับนะครับ ข้าวที่นำมาตามข้าวปุ๊กก็คือข้าวดอย
ใช้ข้าวเหนียวดอยค่ะ
นะครับซึ่งมีคุณลักษณะพิเศษนะครับ จากนี้นะครับจะ ได้เรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีนะครับได้
ได้นั่ง
นั่งนะครับประจำที่นะครับซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะนำทุกท่านให้ได้ชมการแสดงนะครับ
ในที่เรา ค่ะ
ใน
ของ
ชุดพิธีเปิดในวันนี้ครับ
ใช่แบบเป็นการแสดงของน้องๆนะคะน้องๆยังเล็กอยู่เลย
ชุดการแสดงในพิธีเปิด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไปดู
นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมความเป็น
ที่ อาคามาเนาะคามาจอใครมา
วัฒนธรรมนะครับ โอ้โหน้องๆตัวเล็กๆครับ
ค่ะน้องๆยังเป็นน้องๆตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ
อ้าว นะครับเขาทำไว้
นั่ง
ขายส้นตัวผมเหรอ
ท่านจะสังเกตเห็นนะครับหากแขกผู้เกียรติทุกท่านได้สังเกตดูนะครับ ชุดของน้องๆที่สวมใส่นะครับ เป็น
ยังเหมือนเลย
ฝีมือการปักนะครับ ด้วยมือนะครับ เป็นแฮนด์เมดทั้งนั้นนะครับ มาเต็มยศครับ มาอย่างสวยสดงดงามนะครับคงจะได้สร้างความประทับใจให้ทุกท่านนะครับ
นะครับคุณปู่คนนี้
กับการแสดงชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นักแสดงตื่นเต้นครับ ไม้ไผ่ตกครับ
อากพูดจ้อย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในชุดพิธีเปิดคร
อากพูดจ้อยอากบัวั
บ
อากพูดจ้อย ภาษาค่ะ อ๋อ เอาละเอาละเอาละ <laughs>